ตดนี้ขี้ใส่หน้าเหอะจริงๆไม่ต้องเกรงใจ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเว็บ Th Shop ครับคุณผู้ชมมีทั้งระบบสุ่มเพชร Free Fire ระบบสุ่มของ rare และที่สำคัญคุณผู้ชมใครเติมเกินสองร้อยบาทแล้วสุ่มไม่ได้อะไรเลยมีสิทธิ์ลุ้นรับ หนึ่งหมื่น เพชรฟรีๆครับคุณผู้ชมยังมีของรางวัลให้สุ่มกันอีกมากมายครับคุณผู้ชมนี่ครับสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับถ้าใครดวงดีก็ได้หลายใบเลยนะ มีสุ่มของ rare ของ Free Fire ด้วยนะคุณผู้ชมนี่โคตรเท่ ยังมีระบบสุ่มเพชร Free Fire ด้วยนะครับคุณผู้ชมโคตรดีนะ นี่คือทีเด็ดเลยคุณผู้ชมสุ่มรูเล็ตของหายากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มกันดูที่คุณผู้ชมผมจะได้ไหมตอนนี้ผมเติมมาแล้วนะคุณผู้ชมสามร้อยบาทมาลองสุ่มกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะมารอบแรกได้ไหมออกไหมออก ปับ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  อืมได้ห้าเครดิตคุณผู้ชมคือเราสุ่มหนึ่งครั้งเราจะเสียประมาณสิบเครดิตนะคุณผู้ชม ได้ไหมครั้งที่สอง ครั้งที่สอง โอ้ไม่ได้เออได้คืนสิบห้า point คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ยาวไปครับคุณผู้ชมยาวไป เฮ้ยท่าเต้นมังกรในงั้นเราก็ติดต่อไปที่เพจเขาเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ครับเราก็บอกเขาว่าเราได้ท่ามังกรนะคุณผู้ชม เดี๋ยวทางทีมงานเขาก็จะส่ง ไอ ดี ของท่าเต้นมังกรให้เรานะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มของรางวัลดีๆแบบนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้ผม วาย หนึ่งหนึ่งสามเดิมนะครับนะสุขสันต์วันสงกรานต์ครับคุณผู้ชม แต่ก็เสียใจนะครับที่ปีนี้โควิดครับคุณผู้ชมใครจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะไปเล่นที่ไหนก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคุณผู้ชมนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมนะถ้าติดเชื้อมานี่จะอันตรายนะคุณผู้ชมแต่ก็เสียใจไม่ได้เล่นหรอกผมก็ไม่ได้ไปไหนอะนอนเล่นเกมอยู่บ้านนี่แหละ <laughs> Free Fire ก็ rank แดง อาร์ วี ก็ rank คอนผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรเลยคุณผู้ชมใครมีเกมดีๆแนะนำเสนอให้ผมเล่นหน่อยนะคุณผู้ชมนะคือฉากเกรียนๆของ Free Fire ไม่ได้ลงตั้งสี่วันคุณผู้ชมสี่วันหรือเปล่าเออหนึ่งสองสามสี่เออสี่วันวันนี้เรามาลงวันสงกรานต์พอดีเลยคุณผู้ชมอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ดูคลิปผมสนุกสนุกนะคุณผู้ชมนะก่อนที่ไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าจะเกลียดและจะหาเช่นสำหรับพีนี้ต้อนรับวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคุณผู้ชมนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อ ไปเลยแล้วผมชมคลิปครับมาที่คลิปแรกเลยครับคุณผู้ชมเป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะ เอา <laughs> ดอกเดียวเองนะ <laughs> รู้นะรู้นะรู้นะรู้แล้วนะกูตายคนเดียวไอสัตว์ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไอบี หมดถ่ายอีกแล้วอะไร เครดิตช่อง YouTube Biggie เอ็กซ์ ทู
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงามฟาดด่า
เอาเรดโซน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างๆกูด้วยกูไม่ตายเฉย
ตายคนเดียว
คนเดียว
เราไปหาที่โล่งๆก็ได้ไป
เลสโซนลงตั้งเยอะตายคนเดียวนะคุณผู้ชมนะพอจะรู้สาเหตุไหมครับว่าเขาเป็นอะไร
ทำได้ไงหกว่า
เราไม่ช็อต เอ้ยถ้าเต้นยิ
หัวแตก พ่วง ตัวท้าย เอาโดดเป็นมาริโอเลยเอา
เอา
เอา
เอา เอากูนั่งยังโดดอยู่
เอา
ตายซะ
เอา เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> โดดเป็นจิ้งโจ้เลยนะ <laughs> มาเป็นมาริโอเลยนะ Free Fire สองพันยี่สิบเอ็ด
Dino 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 Rico Suku
ฟายสองพันยี่สิบห้าโอ้โห
Dino Dino
เป็นไงโอ้ยอีกไม่กี่ปีอีกสี่ห้าปีคุณผู้ชมรอดูได้เลย <laughs> ตึงจัดจัดหืม
Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa. Take out the tongue when
มันแก๊งอะไรคุณผู้ชม นี่อะไรเนี่ย มีใครตึงกว่านี้ไหมแรงแกนหมดนะครับคุณผู้ชมเออคลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชม
Vixe, moiou, tropa.
ลวงสอง
Derrubei um.
ลวงหนึ่ง สามออก
Nossa, derrubei dois. Nossa, o último, família. Calma, calma, calma. Deixa eu rolar um kit aqui, mano. Nossa,
เอ้ยไอ้วอสวยเว้ย
Quando eu pular, velho, já era.
skin ใหม่เหรอ
Tentar pular com o gel aqui, mano. Vai, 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 vai. Não, não.
เอาเดี๋ยว ประเด็นคือไอวอสวยมากเลยเมื่อกี้เนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวตามเป็นลูกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอหรือเปล่าเนี่ยเอา เอา <laughs> ตามติดชีวิตเป็นลูกเลยนะตึงยังจ๊ะ
សូមរៀបរាប់ជំរាបស្នាមនៅបាន
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาให้ตัดใส่ เอ็ม พี สี่สิบ ไม่ใช่เหรอ <laughs> มาเวอร์ชั่นไหนเนี่ยตึงโพด
เจอกับกูแน่
เฮ้ย มัน <laughs> มันเข้ากันเจ๋งคุณผู้ชมเออไอ้นี่เท่ไอ้นี่เท่ เข้ากันได้นะ ไม่โดน เอา ปืนพกไม่โดนสไนเต็มหัว ยังไง เยาะเย้ยเยาะเย้ย เออมันต้องอย่างนี้ดิมันถึงจะแจ่มนะเออนี่เออ สนับสนุนให้ทุกคนยิงแล้วเยาะเย้ยนะครับผู้ชมนะ ถ้าเป็นไปได้ซ้ำศพด้วยนะจะจ้าบมากเลย เธอดูหน้าคุ้นๆ ฮะ ผู้สาวบ้านไหนเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ยอะไรคุณผู้ชม ชุดใหม่เหรอ เฮ้ย ชุดใหม่อ่ะ ชุดใหม่หรือมอสคุณผู้ชมแต่เป็นคลิปของต่างประเทศนะครับ เอาเดี๋ยวไม่เห็น แอบอยู่ในศพไม่เห็น เอา น่าจะเป็นชุดใหม่มาเร็วๆนี้นะครับ เอา อะไรอะ เล็งหัว นี่ เวอร์ชั่นไหนวะเนี่ย วีรบุรุษนัดสุดท้าย damage แค่เจ็ด ยิงแค่เจ็ดแต้มเองนะเออไม่ได้ลาดนะ เขาเรียกว่าวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะ อูนี่ล่วง อ้าว ภาพช้าเอาใหม่
ไม่ได้โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง มันสวนเติ้งเติ้งเติ้งใครล่วงกูดิ
พูดคำว่าไอ้รูปหล่อ
กู
ล่วง
หน่อยพี่ชาย
ล่วง
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึง
เออกูนี่ล่วงนะส่วนมากคลิปที่ผมมาวันนี้มีแต่ของต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะ ล้มนี่ไอวอ ยังไง พันยา เลี้ยงอยู่ เอียง บอกแล้ว ก็บอกแล้ว บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นเกมเยอะบอกไปแล้วไม่ฟังนะรักเขาข้างเดียวทำไงเฮ้ย จี เอ็ม มาว่ะ
ข้างเดียวทำไง สมมติสมมติเว้ยนี้อันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่รักเขาข้างเดียวนะครับ
เออ รักเขาข้างเดียว
สมมติว่าอันนี้เป็นคนที่น้องชอบ ใช่ปะ นี่คือน้อง นะ อยู่ใกล้ๆนะ
อ๋อ
ฮึบนี่คือน้องนะครับ
อ่า
นี่เป็นคนที่น้องชอบนะนี่คือน้องรักเขาข้างเดียวใช่ไหม
อืม
ย้ายดิยืนตรงนี้
เออ
อ่ะตอนแรกรักเขาข้างขวาใช่ปะ
เออ
ก็จะมารักเขาข้างซ้ายได้เป็นรักเขาสองข้างไงถ้าไม่พอน้องมันหนีมายืนตรงนี้เป็นรักเขาข้างหน้าด้วยยืนตรงนี้นี่เป็นรักเขาข้างหลังข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
โอ้ย
หนูจะรักเขาหกข้างเลย เต็มที่ รักเขาข้าง
รักเขาหกข้าง โอ้ย ยอมใจ จี เอ็ม นะ คิดได้ไงวะใช่คลิปเดียวกันไหมอ่ะ เอาเดี๋ยวไม่ตาย เอา <laughs> ตดนี้ขี้ใส่หน้าเหอะจริงๆไม่ต้องเกรงใจ <laughs> คลิปนี้มีกลิ่นนะครับคุณผู้ชมนะอะไรงู เอ็กซ์ สอง ไม่โดน เอา เอา เอาเดี๋ยว เฮ้ยไอหนึ่งวิ่งติดแต่อีกไอหนึ่งมันวิ่งไปติดตาม โอ้ยเนาะโดน nerf ยับ cooldown สี่เท่า อะไรเทียบจาก skill เก่า เดิมหกร้อยใหม่หกร้อยความเร็วสามสิบเหลือสิบห้า เดิมสี่สิบวิ cooldown นะต่อมาร้อยเจ็ดสิบวิสามนาทีเกือบสามนาทีนะคุณผู้ชมนะแค่สิบวิสามนาทีนะคุณผู้ชมนะ ไม่เล่นแล้วโคโน่ไม่เอาแล้ว ถามว่าผมเสียใจไหมผมเสียใจนะเพราะว่าผมเล่น snipe อ่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนเวลาเล่น snipe คือเปิดโคโน่แล้วยืนสับโง่ๆมันก็ไม่ตายนะทุกวันนี้บอกแล้ว snipe นี่ต้อง drop ลงเยอะเลยแหละเพราะว่าโคโน่ไปแล้ว <laughs> ลูกรักคนใหม่ผมไปแล้วเดี๋ยวราชาลิงก็กลับมาคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้คุ้นๆ อ๋อ ไอคลิปที่แล้วได้ไงไอที่มันคู่กันน่ะเป็นคลิปคู่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมคลิปเดียวกันเลยอ๋อเดี๋ยวเป็นคลิปคู่ อะไรคุณผู้ชมพับจีเหรอ เอาเรียก ตอบรับด้วย <laughs> โอ้ย โอ้เออนี่ฮานี่ฮาจริงอันนี้ฮาจริงนะโอ้อีกแล้วขับรถล่องหนได้ขึ้นขึ้นรถแต่รถอยู่ไหนอะ เอา ไม่ใช่ว่าขับรถพันยาเฉยเหรอ ฟรีไฟแฮชแท็กกระเทยปากดี อ๋อเป็นเทคนิคจะปั๊มยาสู้ เทคนิคในการปั๊มยานะคุณผู้ชมนะเพราะว่าหมอกกันมาทีละห้าสิบนะ
ไม่ได้หนังสือไอ้พวกโง่เล่นก็ไม่เป็นไม่ได้หนังสือ
ไม่เรียนหนังสือ อ้าวได้แชมป์ อ้าวอ้าว ไม่เรียนหนังสือแต่เขาฉลาดนะครับทำไมหรอ <laughs> ไม่เรียนหนังสือแล้วทำไมแต่เขามีไหวพริบอะครับเออ แอคแมป Minecraft อี พี หนึ่ง
แต่ท่าเต้นโคตรเท่ตามนี้ ฉันน่ะ ฉันจะต้องเป็นให้ได้เลย ราชาหล่อเท่นะ
ไหน นี่ Minecraft นี่ <laughs> เอ เค ก็มา เป็นไงหน้าโคตรจาวนะแอคแม็ก Minecraft นะ จอด เรียกจอด ตอนนักแข่ง ไปไหนอะเอา <laughs> ไอ้คันแดงบอกหนักกว่ากูอีกนะโอ้ยเขาเรียกหยุดไม่ยอมหยุดนะพันห้าเป็นเหตุ
หนูฟันห้าไหมจ๊ะ ไม่ใช่ มีให้พี่ยืมไหมพันห้าตอนเนี้ย อ๋อขอโทษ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 โอ้โหตาย
<laughs> มีพี่ยืมไหมพันห้าหนู อะไรหมวกฮีโร่อีก เอา <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปทำที่บ้านกันบ้างนะคุณผู้ชมนะเผื่อได้นอนหน้าห้องนะ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับฉากเป็นเกียร์หน้าของ Free Fire ถ้าหากชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพิ่มกำลังใจผมด้วยนะคุณผู้ชมนะเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคุณผู้ชมแต่อย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคุณผู้ชมนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหนหรอกเล่นอยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> บ๊ายบายครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.